สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 เนี่ยครับทางด้านทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาระบุว่ารัสเซียนั้นผิดชำระหนี้ตราสารหนี้ระหว่างประเทศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติรัสเซียเนื่องจากมาตรการการคว่ำบาตรอันครอบคลุมได้ตัดขาดรัสเซียจากระบบของการเงินโลกนะครับซึ่งบอกว่าการผิดนัดชำระหนี้ครั้งนี้ไม่ใช่ว่ารัสเซียไม่มีเงินจ่ายนะครับแต่ว่าเป็นผลมาจากการที่รัสเซียนั้นถูกคว่ำบาตรจากบรรดาชาติตะวันตกรวมถึงการปิดช่องทางไม่ให้ธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐและชาติตะวันตกรับชำระหนี้พันธบัตรจากทางด้านรัสเซีย เหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยครับล่าสุดนั้นปรากฏว่าทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของทางด้านรัสเซียได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าการที่บอกว่าทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยผิด ชำระหนี้ครั้งแรกในรอบ100 ปีนั้นเนี่ยเป็นการพูดที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยตราสารหนี้งวดเดือนพฤษภาคมข้อเท็จจริงของรัสเซียก็คือว่ารัสเซียนั้นเนี่ยก็ได้มีการจ่ายหนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยคือการจ่ายผ่านยูโรเคลียร์ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่รับฝากหลักทรัพย์ชำระเงินและส่งมอบหลักทรัพย์เนี่ยระหว่างประเทศ ซึ่งปรากฏว่ายูโรเคลียร์นั้นเนี่ยไม่นำเงินเหล่านี้เนี่ยไปสู่ผู้รับซึ่งปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของรัสเซียมันไม่มีเหตุผลโดยสิ้นเชิงที่จะเรียกสถานการณ์นี้ว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่าพอสื่อมวลชนนั้นไปสอบถามจากยูโรเคลียร์นั้นไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในขณะที่กระทรวงการคลังของรัสเซียระบุว่าการกระทำของคนกลางทางการเงินระหว่างประเทศก็คือยูโรเคลียร์นั้นเนี่ยเป็นการอยู่นอกเหนือการควบคุมของกระทรวงการคลังของรัสเซียพร้อมกับขอให้บรรดาผู้ถือหุ้นกู้ต่างประเทศไปพูดคุยไปทวงถามเงินเหล่านี้นะครับจากทางด้านยูโรเคลียร์เอาเองบอกว่าเงินที่พวกนักลงทุนยังไม่ได้รับไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่ารัสเซียไม่มีการชำระเงินแต่มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมของฝ่ายที่3ซึ่งใช้คำจำกัดความโดยของสถานการณ์ผิดนัดชำระหนี้นี่คือสิ่งที่กระทรวงการคลังของรัสเซียออกมาระบุ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียออกคำสั่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและพิจารณาว่าจะได้ปฏิบัติตามพันธสัญญาหนี้สินโดยสมบูรณ์แล้วครั้งที่ชำระเงินเป็นสกุลเงินรูเบิลในจำนวนที่เท่ากันเมื่อเทียบกับอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราโดยบรรดาผู้ถือหุ้นกู้ทั้งหลายจำเป็นต้องเปิดบัญชีที่ธนาคารแห่งหนึ่งของรัสเซียเพื่อรับชำระเงิน กระทรวงการคลังรัสเซียระบุด้วยว่ารัสเซียจะไม่ขวางการเปลี่ยนชำระเงินเป็นเงินตราต่างประเทศและโอนไปยังต่างแดนแต่นักลงทุนจำเป็นต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่เรียกร้องความเสียหายจากทางด้านรัสเซีย ในขณะที่กลุ่ม G7 นั้นซึ่งเป็นมหาอำนาจทางด้านตะวันตกห้ามทำธุรกรรมกับธนาคารกลางรัสเซียและอายัดทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของพวกเขามูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากใช้กำลังทหารเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครนนะครับ บรรดานักการเมืองตะวันตกบางส่วนเรียกร้องให้ยึดทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียที่อายัดไว้ก่อนหน้านี้นำไปบูรณะซ่อมแซมยูเครนนะครับ ซึ่ง ทางด้านดมิทรี เปคอฟก็บอกนะครับว่าเรื่องของการอายัดทุนสำรองเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมและบอกว่าความพยายามนำเงินเหล่านี้ไปใช้เทียบเท่ากับเป็นการขโมยอย่างโจ่งแจ้งนั่นเอง ในขณะที่อเล็กเซ่ มอยซีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียระบุเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเชื่อว่ามีการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ทางการเงินกับทางด้านรัสเซียและไม่มีประเทศไหนในประวัติศาสตร์แห่งมนุษยชาติที่ต้องเผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรกดดันอย่างหนักเท่ากับรัสเซียในปัจจุบันนี้อีกแล้วนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านรัสเซียออกมาแฉนะครับว่าพวกเขาชำระหนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายูโรเคลียร์นั้นไม่เอาเงินไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ซึ่งต้องรอดูนะครับว่าเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วนั้นเนี่ยครับยูโรเคลียร์จะออกมาเคลียร์เรื่องนี้อย่างไรและเจ้าหนี้ของรัสเซียนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ